สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปุ๊ยก็เอาเค้กกล้วยหอมมาฝาก เค้กกล้วยหอมสูตรนี้นะคะ สามารถทั้งนึ่งหรืออบก็ได้ และที่สำคัญนะคะทำง่ายมากๆเลย รับรองได้เลยค่ะว่าอร่อยถูกใจแน่นอน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ก่อนลงมือทำขนมปุ๊ยเอากล้วยให้ดูก่อน กล้วยที่เราใช้นะคะ จะเป็นกล้วยหอมแบบสุกงอม เอางอมๆแบบนี้เลยนะ นอกจากกล้วยหอมแล้วเราสามารถใช้กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่ก็ได้ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะบดกล้วยก่อน ปุ๊ยจะใช้เครื่องบดกล้วยให้กล้วยมีความละเอียด นอกจากใช้เครื่องบดแล้วเพื่อนๆสามารถใช้มือยีกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ บดกล้วยเสร็จแล้วปุ๊ยก็จะเอาไปพักไว้ก่อน เนยที่ปุ๊ยใช้นะคะ จะเป็นยี่ห้อนี้ก็คือเวทโก เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้ ปุ๊ยจะใช้เนยจืดเย็นนิ่ม และน้ำตาลทราย เทผสมรวมกันและใช้เครื่องตี ตีให้ส่วนผสมมีความขึ้นฟู ตีให้ขึ้นฟูแบบนี้ หลังจากขึ้นฟูจนขาวแบบนี้เรียบร้อยแล้วให้เราเพิ่มไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่ที่ปุ๊ยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์สองฟอง ใช้ไข่ไก่แบบเย็นนะคะ หลังจากนั้นให้ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เนื้อเนียนแบบนี้เลย หลังจากเนื้อเนียนแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเพิ่มเนื้อกล้วยบดลงไป กล้วยหอมบดที่เราบดเอาไว้ หลังจากนั้นใช้เครื่องผสมอาหารผสมให้เข้ากันดี หลังจากผสมให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็จะได้เนื้อขนมลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นแป้งที่ปุ๊ยใช้นะคะ เป็นแป้งเค้กตาพัดโบก เราจะร่อนแป้งเค้กตาพัดโบก และก็จะมีผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ เราจะร่อนทั้งหมดนี้ไปด้วยกันนะคะ การร่อนแป้งจะทำให้ส่วนผสมมีเนื้อละเอียดมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราผสมนะคะ ก็จะไม่มีก้อนเล็กๆแบบนี้นะ เนื้อส่วนผสมจะมีความละเอียดทำให้ผสมง่าย หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ไม้พายนะคะ ตะล่อมแป้งให้เข้ากับส่วนผสมที่เราตีเอาไว้ หลังจากที่ผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะคะ เช็คดูให้ดีนะคะว่าไม่มีเศษแป้งเหลือ ให้เราเติมนมจืดลงไป นมที่ใช้เป็นนมเย็นนะคะ แช่เย็นมา หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดี หลังจากที่เข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมของเราก็จะมีเนื้อประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป หลังจากได้เนื้อแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ยกไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ปุ๊ยจะเอาเนื้อเค้กใส่ถุงบีบแบบนี้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน และก็ถ้วยกระดาษเบอร์สามสองหนึ่งเก้า ทั้งสองอันนี้นะคะ เราจะต้องใช้คู่กันก็คือถ้วยจีบอลูมิเนียมกับถ้วยกระดาษสามสองหนึ่งเก้า นำมาซ้อนกันแล้วก็เพิ่มเนื้อขนมลงไป เนื้อขนมที่ปุ๊ยบีบปุ๊ยไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ กะปริมาณตามที่เราชอบก็ประมาณสามส่วนสี่ของถ้วย หลังจากบีบได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเอาไปใส่ซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ สูตรนี้สามารถทั้งนึ่งแล้วก็อบได้ ขั้นตอนแรกนะ ปุ๊ยก็เอาเขาไปนึ่งให้เพื่อนๆดูก่อน นึ่งด้วยไฟแรง น้ำเดือดแรงจัดๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะนึ่งเค้กกล้วยหอมเป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปเค้กกล้วยหอมของเราก็จะขึ้นฟูแบบนี้ ยกลงเอาไปพักได้เลย ถ้าเราเอาเข้าเตาอบให้เราใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่าง ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมน่ารักน่ากินแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวปุ๊ยจะเอาอันนี้ก็คือเค้กกล้วยหอมที่เรานึ่งเอาไว้อะค่ะ เอาออกมาผึ่งให้คลายร้อน วิธีการผึ่งนะก็คือเอาออกจากถ้วยแบบนี้ ถ้าเราไม่เอาออกจากถ้วยนะคะ ก้นของเขาก็จะมีความแฉะน้ำ ผึ่งเอาไว้แบบนี้นะคะ หลังจากขนมเย็นตัวแล้วเราก็จะเอามาใส่แพ็กเกจแบบนี้ แพ็กเกจที่ปุ้ยเลือกใช้นะคะ จะเป็นกล่อง snack box หนึ่งกล่องสามารถใส่ได้สี่ชิ้น ขนมที่เราทำนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ถึงเจ็ดวันเลย หลังจากทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ้ยก็จะ test ขนมให้เพื่อนๆดูด้วย ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นแบบนึ่ง ส่วนทางด้านขวาเป็นแบบอบ ปุ้ยจะบีบให้ดูนะคะว่าตัวนึ่งเนี่ยเขาจะมีความนุ่มมาก และเนื้อด้านในนะ เขาจะมีความฟูนุ่มหอมกล้วยหอมมากๆเลย ปุ้ยแนะนำนะคะว่าให้เราเลือกกล้วยหอมที่มีความงอมๆ เขาจะส่งกลิ่นหอมมากกว่ากล้วยที่ยังไม่งอมนะ อันนี้เป็นแบบอบเนื้อด้านในก็จะฟูนุ่มเหมือนกัน ต้นทุนเขาจะถูกลงหรือแพงขึ้นนะอยู่ที่วัตถุดิบนะคะ โดยเฉพาะกล้วยหอมปุ้ยได้มาหวีละสิบบาทเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูต้นทุนกัน กล้วยหอมหนึ่งสูตรนะคะ ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาท ทำได้ทั้งหมดสิบสามถ้วย ตกถ้วยละแปดบาท ใครจะทำกินก็ได้ แต่ถ้าทำขายนะคะ ปุ้ยแนะนำเลยว่าให้เรารวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจแล้วก็กำไร หนึ่งถ้วยเนี่ยควรจะขายอยู่ที่ถ้วยละ สิบหกถึงยี่สิบห้า บาท ราคาอยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะ ปุ้ยขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับสูตรเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ